สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ <laughs> บึงสีพาพี่น้องมาอยู่กับหิมะค่ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ บึงสีจะพาพี่น้องไปเบิง ถนนเนาะค่ะเนาะบึงสีจะพาทุกๆคนไปเบิงถนน ในช่วง ในช่วงที่หิมะตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่า ไปเบิงถนนหนทางที่รถเพิ่นแล่นกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแนวใด ตามบึงสีไปเลยค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องที่พี่น้องเห็น <laughs> ที่พี่น้องเห็น สีดำปนสีขาวนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะนั่นก็คือ ไฟเขียวแล้วบึงสีนะบ่เห็นเอาแดงเอาบ่ได้พาเด้อ <laughs> เนี่ยค่ะ ที่แนมเห็นก็คือ เพิ่นเอาเกลือเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอาเกลือเอาเกลือมาโรย เอาเกลือมาโรยเนี่ยค่ะพี่น้องพี่น้องก็จะได้เห็น เพื่อที่จะบ่ให้ถนนลื่นเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะบ่ให้ถนนลื่น เนี่ยค่ะ การใส่รถใส่ถนนก็แบบว่า <laughs> เห็นว่าเพิ่นใส่จักรยานก็ค่อนข้างที่แบบว่าจะลื่นเพิ่น อ่าหนทางจักรยานเพิ่นบ่ได้เอาเกลือโรยพี่น้องก็เลยไปบ่ได้เพิ่นก็เลยเอาจักรยานมาปั่นเอามาปั่นตรงนี้เนาะ ไปต่อกันเลยค่ะพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นเดี๋ยวเบิ่งซีสิพาไปเบิ่ง อยู่บน เดี๋ยวเบิ่งซีสิพาไปรีวิวอยู่อ่า อยู่ทางสะพานเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งหลายๆทางค่ะ ให้เบิ่งหลายๆทาง เนี่ยค่ะ การจราจรของเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องบึงสีมาไทยให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันเนาะว่า อ่ายามหิมะตก ยามหิมะตก เพิ่นใส่รถใส่ถนนกันแนวใดเนาะพี่น้องเอาไฟคือบ่เขียวให้บึงสีจักเทื่อ อันจะข้ามถนนพี่น้อง <laughs> เขียวแล้ว ไปเลยค่ะไปเบิ่งกันต่อค่ะพี่น้องเดี๋ยวบึงสี จะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงสะพานไปเบิ่งเทิงสะพานว่ารถเพิ่นแล่นแนวใด ว่ารถเพิ่นแล่นแนวใด เอ่อ เดี๋ยวค่ะทางจักรยานตรงนี้เพิ่นบ่ได้โรยเกลือเพิ่นบ่ได้โรยเกลือเนาะ แต่ตรงนี้ แต่ทางนี้เพิ่นโรยเกลือค่ะพี่น้อง เพิ่นโรยเกลือ เนาะ เพื่อที่จะให้ อ่าหิมะละลาย เพื่อที่จะให้หิมะละลาย เพิ่นก็จะปั่นจักรยานได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวบึงสีจะพาพี่น้องไปเบิง อยู่เทิงสะพาน ตรงโน้นว่ารถเพิ่นแล่นแนวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามบึงสีไปเลยค่ะ